อ้าวเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาทำการดูลอบนะครับ อันนี้เป็นลอบปลาหลดนะครับ วิธีการดักก็จะดักตรงหน้าท่อที่น้ำไหลนะครับ เนี่ยอันนี้น้ำไหลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะมีเฟือกกั้นตรงกลางนะครับ แล้วก็มีลอบดักหัวท้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอึ๊บ น้ำลึกอยู่นะ อึ๊บ โอ้โหนี่โอ้โหนี่นะครับ ปลาหลดตัวใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อน ดูตัวนะครับ ช่วงที่มัน ช่วงที่มันเข้ามันก็จะเข้าเยอะมากนะครับ โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ ปลาหลดตัวใหญ่มากนะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกอันนะครับ นี่ไม่มีคนถ่ายให้มันก็เลย เดี๋ยวต้องใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ เวลาใส่ก็ ปากลอบก็ต้องให้แนบกับกับพื้นนะครับ ต้องคลำดูนะครับ กดให้มันแนบนะครับ นี่อีกอันหนึ่ง ยิ่งช่วงหน้าที่ว่าข้าวข้าวมัน ข้าวมันเหลืองนะครับแล้วก็ จะเข้าหน้าหนาวเนี่ยมีลมวอยๆหน่อยมันก็จะ โอ้โหวันนี้ได้เยอะนะครับ วันนี้ถือว่าลงนะครับ นี่นะครับ นี้ใส่ไว้ห้าคู่ครับ อันนี้เป็นลอบที่ใช้ดักปลาหลดนะครับก็จะมีปลาดุกเข้าบ้างปลาหน้าดินเนี่ยนะครับ แล้วก็ปลาไหลนะครับ นี่ครับ น้ำจะท่วมรอบแต่ถ้าเป็นพวกปลาดุกอันนี้จะจะตายนะครับ แต่อันนี้น้ำไหลมัน ปลาหลดมันจะไม่ตายนะครับ ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ ก็เฟือกหน้ารอบนะครับให้มัน ชนกับเฟือกที่เรากั้น กั้นไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปครับ ปีนี้ข้าว ข้าวงามนะครับ ข้าวดีทุกเจ้านะครับแต่ไม่รู้ว่าราคาข้าวจะเป็นยังไงนะครับ จะดักไว้หน้าท่อนะครับ อ่าถึงอีกอันแล้วครับ จอดรถก่อน อึ๊บ นี่นะครับ อ่ามาลุ้นกัน อ่าอันนี้ นิดหน่อยครับ ก็ได้ปูกับปลาหลด นะครับ ปิดฝาก่อนนะครับ ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมอึ๊บอึ๊บ อ่า อันหนึ่งเป็นยังไง โอ้โหนี่ปลาไหลนะครับ ปลาไหลเข้าแต่ตายแล้วนะครับ มีปลาหลดปลาหลดออกซะแล้วเอาลืม นี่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  อึ๊บอึ๊บ เฮ้ยลงน้ำลงน้ำ นึกว่ามีปลาไหลตัวเดียวไงอ้าวลงน้ำไปแล้วช่างมัน ปลาไหล ลงไป นี่ครับ อืม อ่าโอเคครับเดี๋ยว เหลืออีกสามคู่ก็ แค่นี้อันนี้แค่สองคู่นะครับ ปลาหลดก็โอ้ได้ต้มแล้วตัวใหญ่นะครับโอเคครับ